สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระนวน ดังนี้ สกร.ระดับอำเภอกระนวน เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ 1/2568 มีการประชาสัมพันธ์ รับสมัครผ่านเฟซบุ๊ก รับสมัครออนไลน์ผ่าน Google Form และลงพื้นที่ออกรับสมัครนักศึกษาทั้ง 9 ตำบล วันที่ 2 เมษายน นางวิไล เจ๊กชื่น ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกระนวน พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมโครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อเสริมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีกิจกรรมเทิดพระเกียรติ การถวายราชสดุดี การแสดงเทิดพระเกียรติ ณ ขอนแก่นฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น วันที่ 8 เมษายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระนวน ดำเนินการประเมินพนักงานราชการทั่วไปในตำแหน่ง ครูอาสาสมัคร บรรณารักษ์ ครูกศน.ตำบล และพนักงานจ้างเหมาบริการตำแหน่ง ครูศูนย์การเรียนชุมชน และพนักงานบริการ โดยมีนายสุทธิศักดิ์ เพชรแก่น ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออุบลรัตน์ เป็นประธาน วันที่ 10 เมษายน นางวิไล เจ๊กชื่น ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกระนวน พร้อมด้วยนางสาวกนกวรรณ นามเกต ครู และนางสาวนันพัฒน์ คำจันรัตน์ ครูสกร.เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำข้อมูลผู้จบหลักสูตร นักศึกษาสกร.หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดขอนแก่น วันที่ 10 เมษายน นางวิไล เจ๊กชื่น ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกระนวน มอบหมายให้นางสาวกนกวรรณ นามเกต ครู เข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวคิดการสร้างหลักสูตรฝึกอบรม การสร้างรายได้แบบมืออาชีพ ภายใต้โครงการ Transform Plus โดยบริษัทบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนล ช้อปปิ้ง จำกัด บริษัท KPP ดีเวลลอปเมนท์ จำกัด ณ ศูนย์แสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดขอนแก่น วันที่ 11 เมษายน นางวิไล เจ๊กชื่น ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกระนวน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกร.ระดับอำเภอกระนวน เข้าร่วมประชุมประจำเดือน การติดตามการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 4/2568 2568 โดยมี ดร.สนิท อาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น วันที่ 11 เมษายน นางวิไล เจ๊กชื่น ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกระนวน พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรสกร.ระดับอำเภอกระนวน เข้าร่วมงานสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ ประจำปี พ.ศ. 2568 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น วันที่ 17 เมษายน นางวิไล เจ๊กชื่น ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกระนวน พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากร ประชุมประจำเดือน การติดตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดขอนแก่น และมอบเกียรติบัตรคุณธรรม 5 ด้าน ประจำเดือนมีนาคมแก่บุคลากรในโครงการขับเคลื่อนคุณธรรม ณ สกร.ระดับอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น วันที่ 21 เมษายน สกร.ระดับอำเภอกระนวน นำโดยนางวิไล เจ๊กชื่น ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกระนวน และคณะครู จัดกิจกรรมเคารพธงชาติทุกวันอังคารของสัปดาห์ เพื่อปลูกจิตสำนึกอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ สกร.ระดับอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น วันที่ 23 ถึง 24 เมษายน นางวิไล เจ๊กชื่น ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกระนวน มอบหมายให้นางสาวกนกวรรณ นามเกต ครู เข้าร่วมโครงการ Business Intelligence กิจกรรม English for Education ณ ห้องประชุมวิทยานงลักษณ์ วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย จังหวัดขอนแก่น วันที่ 29 เมษายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระนวน นำโดยนางวิไล เจ๊กชื่น ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกระนวน ข้าราชการครู คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เทศบาลตำบลน้ำอ้อม ประชาชนทั่วไปในตำบลน้ำอ้อม ร่วมเดินรณรงค์ส่งเสริมประชาธิปไตยในการเลือกตั้งเทศบาล โดยเริ่มเคลื่อนขบวนเดินรณรงค์ออกจากวัดไตรมิตร เดินตามเส้นทางรอบบ้านหนองซาหมู่ 6 และบ้านสางทิพย์หมู่ 8 ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระนวนขอขอบคุณค่ะ